มาตอน 62 นะครับ คุยเรื่องสำคัญและประสบการณ์ตรงนิดนึงนะครับผม เกี่ยวกับช่องเวลาของมัจจุราชนะครับ อันนี้จะเล่าเรื่องจริงที่ประสบการณ์ตรงที่ตัวผมนะครับ ว่ารู้สึกยังไง เพราะผมเนี่ยผ่านการ ประสบอุบัติเหตุใหญ่มาหลายครั้ง และก่อนหน้านั้นมันมีอะไรนะครับ ที่เกิดขึ้นและอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ และอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับผม ยังไงตอนนี้หน้ากฐินนะครับ ไม่ว่าการไปทำบุญใหญ่นะครับ การจัดรถบัสนะครับ มีข่าวคราวอุบัติเหตุใหญ่อย่างเงี้ย อย่างน้อยนะครับ ก่อนไปเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับ สมาทานศีลนะครับ กรวดน้ำนะครับ ให้บุญรักษาก่อนเนี่ย เอาบุญมาใช้ก่อนเนี่ย ให้ทำนะครับผม เพราะว่า เวลา ความตายนะครับ และเหล่ามัจจุราชมาร5ฝูงนะครับ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ปล่อยให้เราเนี่ย ไปสู่สุคติภพหรือว่าได้บุญใหญ่ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับ คือบุญใหญ่เนี่ยยังไงเราก็ต้องทำ นะครับ ถ้าถึงที่สุดแล้วถึงอายุขัยบางท่านนะหลายครั้งก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นไม่ทำบุญไม่ใช่ ไม่ถูกนะครับ เพราะยังไงเราเนี่ยก็ต้องตาย แต่การตายอย่างมีคุณค่า ตายอย่าง ไม่ขาดทุนมีกำไรมหาศาลเนี่ย เพราะถึงอย่างไรนะครับ ผู้ที่จัดกฐินผ้าป่าหรือสร้างพระใหญ่และเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เราหมดอายุขัยร่วมกันก็มีในหลายเคส แต่ที่เหมือนกันไม่ว่า จะโดนกรรมใหญ่ขัดขวาง เจ้ากรรมนายเวรใหญ่ มาทวงทันนะครับผม หรือมีเหตุอันใด ที่สุดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตามเนี่ย ท่านเหล่านี้นะจะตกค้างอยู่ตรงนั้นนะแป๊บเดียว เพราะว่า ใจเนี่ยไปเจตนาเนี่ย ไปอยู่กับบุญใหญ่อันเป็นกฐินทานนะครับ หรือการสร้างพระใหญ่โบสถ์ใหญ่เนี่ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติอุทิศหรือคนอื่นอุทิศร่วมกันอุทิศผ่านการกรวดน้ำฝากครูบาอาจารย์ การจุดธูป นะครับ เอาบุญซ้ำนิดนึงอ่ะเขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ อันนี้ฝากไว้นิดนึง แล้วก่อนไปเนี่ยควรจะใส่พระนะครับ อาราธนาให้ท่านน่ะรักษา คืออย่าหยิบขึ้นมาเฉยๆนะครับ เราต้องอาราธนาด้วยนะ โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดนะครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านศรัทธาไม่ว่าหลวงพ่อสดหลวงพ่อกวยนะครับ พยายามนะครับ พยายามนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงปู่หมุนนะครับ ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ หรือหลวงปู่ทิมวัดหาไร่ ครูบาอาจารย์สายท่านอาจารย์มั่นเราก็ อาราธนาท่านก่อนออกจากบ้าน เพราะว่านะครับเทวดานะครับรัศมีกำลังฤทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเราบอกกล่าวเนี่ยท่านก็จะได้คุ้มครองแบบเต็มอัตรานะครับ เหมือนบอกกล่าวผู้ใหญ่ไว้ก่อนเนี่ยครับท่านก็สามารถช่วงชิงช่วยเราได้ เพราะอย่างที่เรียนนะครับมีคนมากมายเลย ตายก่อนอายุไขจริงนะครับอันนี้นะครับ ถ้าคุณเคยนะครับ ถ้าคุณเคย ฟังหรืออ่านนะครับ ของที่หลวงพ่อจรัญนะครับวัดอัมพวันท่านเขียนเล่า ท่านจะบอกถึง ช่วงและช่องเวลาของมัจจุราชนะครับผมก็เคยอ่านแต่ตอนหลังรับประสบการณ์ เจอด้วยตัวเองที่ท่านจะบอกให้หยุดรถก่อนนะครับมันจะมีเวลาเป็นช่องคือถ้าไปเนี่ย เข้าไปในช่องนั้นเนี่ยต้องตายแน่นอนนี่ขนาดระดับครูบาอาจารย์นะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหยุดรถภาวนาอย่างน้อยเนี่ย ครึ่งชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นครึ่งวัน เราจะได้ ผ่านช่องของมัจจุราชอันนั้นอะ ไปนะครับ ผมเนี่ยเคยเจออุบัติเหตุใหญ่เนี่ย ประมาณ3รอบอยากจะเรียน ให้ฟังนะครับ อันเนี้ยที่เกิดกับตัวผมเองนะ คือก่อนอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกคือจิตเราเนี่ยมันก็จะบอกเหมือนกันว่าอย่าไปตรงนั้นทั้งที่มีกำหนดการอย่างเงี้ย เราก็พยายามแล้วนะคือประสบการณ์ครั้งแรกเฮ้ย เกิดอารมณ์นี้อีกแล้วแล้วไปเกิดรถชนใหญ่เนี่ย พอเกิดครั้งที่2เนี่ยผมก็พยายามถ่วงเวลาแล้วแต่อันเนี้ยมันเกิดขึ้นประมาณเกือบ20ปีแล้วเรายังไม่เก่งไง คือ จริงๆอ่ะ เราจะต้องสวดมนต์ภาวนาคุณบทอิติปิโสบทคาถาจักรพรรดิบทพุทธคุณบทคาถาจักรแก้พุทธเจ้าแล้วก็อาราธนาบุญใหญ่นะมาคุ้มครองด้วย นั่นน่ะ ถึงจะบางเบานะครับแล้วพ้นไปได้จริง คือครั้งที่2ที่3เนี่ยยังโดนชนนะแต่ คือก็ไม่เป็นอะไรมากเพราะว่าหนึ่งพระที่เราสวมเนี่ย ตอนนั้นใส่เหรียญนารายณ์ทรงครุฑของหลวงปู่หมุนเนี่ย คือเหมือนโดนชนพร้อมกัน5คนอ่ะผมโดนเต็มๆแต่ เจ็บน้อยที่สุดอะครับนอกนั้นอะคือต้องนอนโรงพยาบาลอะ อันเนี้ยวัตถุมงคล มันก็ต้องติดตัวพูดตรงๆ เราอะจะประมาทไม่ได้เลย ให้สังเกตอารมณ์นี้ไว้นะครับมันจะเหมือนเราเนี่ยง่วงนอนคุณ หนึ่งเนี่ยจิตเราจะไม่อยากไปนะมันจะบอกซ้ำๆพอใกล้ถึงที่เกิดเหตุเนี่ย มันจะไม่อยากไปที่ตรงนั้นขึ้นมาเหมือนจักรพรรดิเหมือนครูบาอาจารย์หรือตัวจิตในสมาธิเราเริ่มบอกสองนะครับ มันจะมีความรู้สึกเหมือนเราโดนล็อกเป้าอ่ะคือ เราเนี่ย มันคนละอย่างกับเดจาวูนะมันที่เกิดอาการซ้ำๆแต่มันจะใกล้กันตรงที่ว่า มันจะลักษณะเหมือนฝันอะเรากับกายเนื้อเนี่ย จิตกับกายเนื้อเนี่ย เริ่มแยกออกอะ เหมือนเราโดนล็อกเป้าอะเราจะรู้สึกเหมือน เสื่องซึมและเชื่องช้าอะไรมันจะเกิดช้าไปหมดเลยอันเนี้ยเตรียมตัวให้ดีเลย นะครับถ้าจะไปที่ไหนน่ะให้สวดมนต์ภาวนาก่อนแล้วก็ดึงเวลา แล้วอาราธนาบุญใหญ่ที่เคยทำมาพระใหญ่โรงพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกครูบาอาจารย์ที่มาช่วย บอกหลวงพ่อสด นะครับ พระสังฆราชสุขไกรเถื่อนสมเด็จโตนะครับหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยพระอาจารย์มั่นอย่างเงี้ย กรวด ให้บุญมาล้อมรักษาล้อมรักษาสมมุติถ้าเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับยังไงเราก็ มีโอกาสรอดหรือถ้าไม่รอด บุญและครูบาอาจารย์จะดึงเราไปสุคติภพ อันนี้นะครับและอย่าลืมการใส่พระนะจำเป็นมากดังที่อุบาสิกาท่านเล่าตอนต้นปีคุณจำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟัง เพราะปกติท่านจะไม่พูดเรื่องลี้ลับมากคือถ้าพูดขึ้นมาผมก็หูแตกตาแตกอ่ะ ที่ท่านบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมใส่นะเพราะหลวงปู่ทวดมาสั่งตั้งแต่ต้นปีไปไหนมาไหนออกจากบ้านเนี่ยใส่หลวงปู่ทวดแล้วอาราธนาเลยจริงปลอมก็ได้ภาพท่านก็ได้แค่ภาพท่านเนี่ย อัดมาก๊อปปี้ไว้ใส่ในกระเป๋าตังค์ซะหน่อยและอาราธนา ก่อนสวดนะโมโพธิสัตว์โตนะครับ เพราะคุณแม่ท่านนะครับสายหลวงปู่ดูท่านเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ย คนเราเนี่ยจะมีจักรพรรดิมีเทวดารักษาอยู่แล้วหรือ เทวดาประจำบ้านเนี่ยบางบ้านก็แข็งแกร่งมากก็ไม่ใช่ว่า ยมทูตหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเข้าไปได้แต่ครั้งเนี้ยที่หลวงปู่ทวดมาให้นิมิตแปลก คือมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันแข็งแกร่งมากเป็นความมืดครั้งยิ่งใหญ่เลยอะตามไป ในบ้านคนเนี่ยทุกสถานที่ ท่านบอกว่าคราวนี้แม้แต่ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยต้องจลดอยู่ในบุญใหญ่ที่ท่านพูดฟังนะครับหมั่นสวดมนต์ภาวนากรวดน้ำได้เช้าเย็น นะครับ6 โมงเช้าหรือ6 โมงครึ่งกรวดน้ำได้ก่อนออกจากบ้านไปทำงานกรวด2 ทุ่มที่นัดกันไว้ ให้กรวดน้ำพร้อมกันให้ทำได้ทำเพราะว่า ผังมันจะเกิดในละเอียดช่วง2 ทุ่มเนี่ยให้นัดกันเรากรวดน้ำพร้อมกันเลยนะครับ สร้างเจดีย์ใหญ่ที่ไหนเคยบริจาคเลือดช่วยคนจรจัดนะครับตกรถตกรานะครับ ส่งเงินให้พ่อให้แม่เหล่านี้เป็นมหัตถกุศลหมดเลยนะครับอย่าดูเบา ให้ข้าวน้องหมาก็คือการช่วยชีวิตน้องหมาคุณอย่าลืมนะ สิ่งเหล่านี้มีจริง ที่ครูบาอาจารย์เตือนเอาไว้นะครับ นักเขียนทางธรรมะหลายท่านนะครับที่ไปกราบครูบาอาจารย์ หลายท่านก็ต้องนอนค้างวัดเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่าน เน้นบอกว่าให้นอน แล้วจะดื้อออกมากันอุปถากก็บอกว่าถ้าออกไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้อยู่สวดมนต์ที่วัดก่อนก็แล้วกันไม่ต้องทำบุญอะไรหรอกคือครูบาอาจารย์เหล่านี้ ผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้ที่ท่านเตือนเราได้เนี่ยใส่แต่ก่อนอ่างทองอยุธยาก็มีหลายท่านหลวงพ่อผาดวัดไร่นะครับหลวงปู่เซียนวัดมะนาวหวาน หลวงปู่มีวัดม่วงคันหลวงปู่ทองหยิบวัดบ้านกลางอย่างเงี้ยอันนี้ที่ผมเจอมาเองนะ ที่ครูบาอาจารย์เตือน อันนี้ฝากคนไว้ตรงๆเพราะว่า เวลากับพญามารน่ะมันไม่รอเราแล้ว เรามีจำกัดอะชีวิตหนึ่งอะเราก็ต้องมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน และผมอะ มีเรื่องสำคัญมาเล่าให้คุณฟัง เรื่องเนี้ยเกิดที่คอนโดผมเองแหละ มันจะเป็นคอนโดชุด นะครับผมมันมีหลายตึก วันหนึ่งก็ลงไปทานร้านอาหารใกล้ๆเนี่ย แม่ค้าก็ถามว่าคุณอยู่ตึกไหนผมก็บอกตึกไปเขาบอกเฮ้ย น้อง ตึกติดกันเนี่ย มีผู้ชายเนี่ยอายุรุ่น น้องของน้องหน่อยเนี่ย เขานอนตายไปเฉยๆนะ และที่จะเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นบทสรุปของเรื่องนี้คือ ก่อนหน้านี้ประมาณ2เดือนเนี่ยเวลาเราสวดมนต์ผมก็จะเปิดหน้าห้องมันจะมีมุ้งลวดแล้วก็เป็นล็อกไว้อย่างเดียวนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่า ปลายตาเราที่สวดมนต์คาถาเนี่ยเพราะหลายครั้งผมก็สวดหน้าทีวีนะ แต่เวลาเราจิตเราเนี่ยเข้าสภาวะเหมือนอะไรบางอย่างเนี่ย ยืนอยู่หน้าห้องเป็นเงามืดอย่างเงี้ย เหมือนเดินไปเดินมาแล้วใจเราจะเสียวแป๊บเลยคือขนลุกอ่ะ ใจมันก็ ไม่อยากออกไปไหนเลยหลัง เวลามืดเนี่ยข้ามแล้วเนี่ยเราก็จะนั่งสวดมนต์พยายามสวดมนต์ตลอดคือทำธุระเนี่ยให้เสร็จแล้วก็สวดมนต์ มันเป็นอย่างเงี้ยปรากฏการณ์เนี่ย เพราะเราเนี่ยเจอมาบ่อยคุณนึกออกไหมเจออุบัติเหตุใหญ่เนี่ยมาหลายรอบเจอเรื่องแปลกๆเนี่ย ที่ทำให้เกือบตายมาหลายรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคือของมันเคยไงพูดตรงๆมีคนถามมาเฮ้ยพี่ฝึกอย่างเงี้ยไม่ว่าวิชาธรรมกายมโนมยิทธิหรือวิชาหลวงปู่ดูทำไม ตาพี่ไม่เห็นเลยว่าอะไรอยู่หน้าห้อง ผมก็อยากจะเรียนว่า ความตายอะคุณเขาจะทำความละเอียดเนี่ยมาสูงกว่าเรานะแต่ความรู้สึกเราอะถึงเราไม่เห็นหมดเนี่ยเราจะพอสัมผัสได้ และ ที่สุดแล้วเราจะต้องมีเพื่อนดีหมายถึงว่ากัลยาณมิตร ซึ่งฝึกวิชาพุทธศาสตร์เก่งๆเนี่ยเอาไว้หลายคน เพราะหลายครั้งเนี่ย ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดเลยว่าคนไม่ว่าเก่งแค่ไหนอะเวลาตกคาดสังหารเนี่ย เราจะไม่เห็นอนาคตของตัวเองนะแต่เพื่อนน่ะ ในวงบุญในวงปฏิบัติเนี่ยจะเตือนเราได้ ให้เราเร่งทำบุญหรือเขาจะมีวิธีมีคำพูดอ่ะซึ่งเราจะรู้กันว่าเฮ้ย ตายแล้วงานใหญ่มาแล้ว อย่างเงี้ย ความตายเขาจะทำความละเอียดอะมามากกว่าที่ไปแยกจากสู่ญาณของเรา แต่ใจเราเนี่ย ถ้าเรา ปฏิบัติในโหมดเจโตวิมุตตินะครับไม่ว่าวิชามโนวิธิวิชาธรรมกายหรือวิชาจักรพรรดิหรือวิชาอื่นใดในยุบหนอพองหนอเนี่ย ซึ่งได้สมาบัติญาณทัศนะเนี่ย ใจเรามันจะบอกนะคุณ ผมก็พยายามสวดมนต์นะครับกรวดน้ำให้หนักนะครับ เอาบุญมาล้อม คราวนี้แม่ค้าเนี่ย ก็ บอกผมอีกวันหนึ่ง คือก่อนหน้านี้มีคนตายไปก่อนแล้วใน7 วัน คราวนี้มีน้องข้างล่างเนี่ย ซึ่งเด็กกว่าผมอีกแต่เป็นผู้ชาย เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับผมลูกยังเล็กอยู่เลย เสียชีวิต คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไรซึ่งไม่น่าตายอ่ะ เขาสั่งพิซซ่ามาทานกันนะคุณ สั่งพิซซ่ามาทานแล้วพิซซ่าติดคอ นั่งกินกันทั้งครอบครัวเลยญาติด้วย แล้วเสียชีวิต เขาบอกว่าชีสน่ะติดคอนะครับแล้วก็ล้วงกันแป๊บหนึ่งก็โอ้เห็นท่าการไม่ดีอะครับ ส่งโรงพยาบาล อยู่ได้ประมาณ2 วันน่ะก็เสียชีวิตอะครับ อันเนี้ย ที่ผมเล่าเพราะอะไรมันเกี่ยวพันกันยังไงพอหลังจากเขา ตาย2 คนเนี้ย มีความรู้สึกก็โล่งเลย แล้วแม่ค้าเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้าเนี้ยที่จะเกิดเหตุเนี่ย ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ย แม่ค้าจะต้องไปซื้อกับข้าวประมาณช่วง ตี 2ถึงตี 2:30ตี 3ประมาณเนี้ยนะครับ วันนั้นนะฝนตกหนักมาก แต่มีเรื่องแปลก คือแม่ค้าออกมาแล้วมันหนาวเยือกเลยขนาดฝนตก แต่ปกติฝนตกธรรมดาเนี่ยมันจะไม่หนาวอย่างนี้ แม่ค้าบอกออกไปเนี่ยได้ยินเสียงนกแสกอะคุณ มันร้อง มันบินเหมือนบินวนอะเขาบอกว่าเขาต้องรอแฟนเขาที่จะขับไปส่งตลาดแฟนเขาก็แต่งตัวช้านิดนึง เขาบอกเขาออกมายืนรอหน้าบ้านเนี่ย เสียงนกแสกเนี่ยที่มันร้องเนี่ยมันผิดปกติแล้วเหมือนมันจะบินวนไปตามคอนโดต่างๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาอ่ะเคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้ว ตอนนั้นอ่ะ เขาเนี่ยกลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย วัยรุ่นนะ ตายเยอะมาก ญาติเขาพี่น้องเขาคนรู้จักเนี่ยตายไปเกือบ18คนเกือบจะ20คนแล้วตอนนั้นอะตายติดติดกันติดติดกันภายในประมาณ ไม่ถึงเดือนอะ ตายด้วยเหตุไม่น่าจะตาย แล้วเขาเนี่ยก็ ไปงานศพ ของคนที่รู้จักเนี่ยคนหนึ่ง ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่า พี่สะใภ้เขาอีกคนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ แล้วไปนอนโรงพยาบาลอยู่ เขาบอกว่า ดึกคืนนั้นเนี่ยหลังจากกลับบ้านเนี่ย เขาอะนอนหลับ แล้วฝันไปว่า ป้าเขาเนี่ยที่เสียชีวิตนะมาบอกว่า น้อง น้องอย่าออกไปนะ ช่วงนี้มัจจุราชเขากำลังหาคน น้องมองออกไปที่หน้าต่างสิ น้องเห็นไหม เขาบอกว่าเขาก็เหลือบดูที่หน้าต่างอะ เห็นมัจจุราชเนี่ยเห็นเหมือนยมทูตเนี่ย นั่งรถเหมือนรถตุ๊กๆนี่แหละ เต็มเลยเต็มคันเลยหนีทั้งรถกระบะรถตุ๊กๆมา ลงมาแล้วแยกกันเดิน ทุกซอกซอยเลยอ่ะ ญาติของเขาที่มาบอกเนี่ยเขาบอกว่า น้องอย่าออกไปนะไปไหนก็อาราธนาพระให้ดีนะให้คุ้มครอง แกก็เถียงว่าเฮ้ยแกไม่หมดอายุขัยเรื่องอะไรแกจะต้องกลัวมัจจุราชหรือยมทูตด้วยอ่ะ ป้าแกก็บอกว่า ป้าแกที่มาเตือนนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะก็บอกว่าไม่ได้ เวลามัจจุราชเข้ามาหาคนเนี่ยไปทำหน้าที่ หรือเข้ามาแล้วจากปรโลกอ่ะ ไม่ได้สิ่งหนึ่งเขาก็จะเอาสิ่งหนึ่งไปนะไปทำหน้าที่ เราไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเผชิญหน้ากับเขาอ่ะ ในช่วงเวลาที่เขามาหาคนเนี่ยอย่าประมาท ถึงไม่หมดอายุขัยเนี่ย ก็ตายกันมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับสวดมนต์ไหว้พระ ดึกก็อย่าออกไป เขามาแล้วนะเขาต้องได้อะไรกลับไปแกก็เถียงอีกไม่จริงหรอกคนเราต้องตาย ตอนถึงอายุขัยป้าแกบอกว่า เฮ้ย ฟังกูหน่อยสินะ กูมาเตือนน่ะด้วยความหวังดี ดูสิเขาออกเต็มซอกซอยเต็มถนนไปหมดเนี่ยออกไปเจอก็มีแต่ตายกับตายนะ แกบอกว่าแกยังเถียงไม่เสร็จเลยมีเสียงโทรศัพท์ขึ้นมา ปรากฏว่า มีคนโทรมาบอกว่า ญาติแก ที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย คือยืนรอรถอ่ะ แล้วก็พลาดไปเนี่ย ข้อเท้าเนี่ย หักกระดูกทิ่มเนื้อตัวเองเนี่ยนอนอยู่ 2-3 วันเนี่ยเสียชีวิตแล้วเพราะติดเชื้อจากตัวเองอ่ะไม่ได้แผลภายนอกนะคุณ อาการยังดีๆอยู่เลยแกบอกว่าอะไรเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยแกบอกว่าแกสังเกตอันเนี้ยศพที่18 19แต่ยังมีการตายต่อแกบอกว่า แกเห็นนกกาเนี่ยมันร้องมันจะจับลงบ้านคนที่ใกล้ตายแกก็เริ่มสังเกตนะแกก็ไม่ได้เชื่อความฝันที่ป้าแกมาเตือนอ่ะแต่แกสังเกต กามันจะร้องโหยหวนเลยบ้านไหนบ้านนั้นเลย แกถึงรู้ว่าเฮ้ยเรื่องมัจจุราชมาเอาคนน่ะจริง อันเนี้ยคุณก็อย่าลืมคำเตือนนะเรื่องการใส่พระอย่าลืมอาราธนานะครับ ทำบุญใหญ่ได้นะครับกฐินแสนกองนะครับ มีคนจะถวายบาตรพระสุปฏิปันโนนะครับ100 บาทนะครับทำบุญ5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับ ปล่อยสัตว์ใหญ่ได้นะครับปล่อยนะครับ ปล่อยปลาด้วยตัวเองได้นะครับอย่าลืมทำนะครับไถ่ชีวิตกับ โครงการนะครับ ไถ่ชีวิตโคกระบือของกรมปศุสัตว์นะครับที่ผมเรียนให้ฟังนะครับ ผ่าตัดนะครับเปลี่ยนอวัยวะสร้างตึก นะครับเปลี่ยนถ่ายอวัยวะผมก็ไปทำแล้วนะครับ ที่สงขลานครินทร์เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนต่อไปนะครับ พี่แกก็เล่าว่า พี่นะสังเกตจากที่ไม่เคยเชื่อในฝันครั้งนั้นเนี่ย หลังจากกามันร้องแล้วเสียงมันจะแสบเข้าไปใน คือฟังแล้วไม่สบายใจมันผิดปกติแล้วมาเจอเหตุการณ์นกแสกนั่นอีกอ่ะซึ่งมันบินวนแล้วฝนมันตกหนัก มันบินวนปกติมันจะต้องหลบฝนเนี่ยธรรมชาติของสัตว์อ่ะ แต่คราวนี้มันบินวนไปวนมาแล้วเสียงเนี่ยแสบเข้าไปถึง คือเข้าไปถึงวิญญาณอ่ะแกบอกแล้วแกเคยปรากฏการณ์เนี่ยการตายคนตายเยอะแยะที่นครศรีธรรมราชครั้งนั้นเนี่ย แกบอกมันเหมือนกันเลย แกเลยเตือนญาติเตือนเพื่อนฝูงดังที่ผมเรียนนะครับ ที่ผมเชื่อแกเพราะว่าผมเองเนี่ยก็จับคลื่นได้เหมือนแกผมเลยเชื่อฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ 1. สวมพระอาราธนานะครับ และทำบุญใหญ่ประการที่2ครับ อาราธนาเอาบุญนั้นนะครับมาคุ้มครองอีกชั้นหนึ่งสร้างพระโรงพยาบาลใหญ่มหาเจดีย์ใหญ่นะครับทำนะครับ ให้รีบทำและรักษาตัวเองด้วยนะครับตอนต่อไปจะ คุยถึงพระสุปฏิปันโนและวิธีหาพระสุปฏิปันโนนะครับ เพราะการได้พบพระปฏิบัตินะครับผม ย่อมเป็นสิ่งอันยิ่งใหญ่นะครับเราจะแก้ผังเนี่ย คือการทำทานถวายสังฆทานนะครับช่วยอุปถัมภ์ดูแลครูบาอาจารย์นะครับ ขัดห้องน้ำถวายพระอริยสงฆ์ห้องน้ำวัดเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์ใหญ่นะ คือไม่ต้องสะเดาะกับใครให้โง่ครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะ เดี๋ยวผม จะบอก ถึงครูบาอาจารย์ซึ่งไปกราบแล้วโอเคมากนะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับการ สวมใส่พระก่อนออกจากบ้านนะครับในเวลานี้วินาทีนี้นะครับ การอาราธนาบุญมารักษานะ ให้รู้จักรักษาตัวรอดเพราะว่าคนตายก่อนอายุขัยก็เยอะมากและคนที่หมดอายุขัยที่ยังอยู่และทำดีโดยมีครูบาอาจารย์และบุญต่อให้นะก็เยอะมากนะครับ ทุกอย่างมีนอกเหตุเหนือผลเราและท่านทั้งหลายไม่ได้รู้หมดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม